ทแพ้อาร์มี่มา ศูนย์สอง เริ่มมาเป็นเจ้าถิ่นชุดสีส้มได้ลุยก่อนมีดึงเสื้อหน่อยๆแล้วสินชี้เป็นจุดโทษแล้วครับจังหวะนี้ให้กับปตทระยองได้ พักบอ ลงดึงเสื้อนี่ครับ
อืม
จุดโทษลูฟิโนยิงติดเซฟตัวซ้ำไปทูลซ้ำแต่เข้ามาในกรอบเขตโทษ ไม่ให้ที่จริง ถ้าไม่ให้อย่างนี้ก็น่าจะไม่ได้ยิงใหม่แล้วแต่ถ้าเข้ามาทั้งหมดออกทางฝั่งของ
ทางฝั่งศรีสะเกษก็เข้ามา
ก็เข้ามาเหมือนกันทำให้ผู้ตัดสินให้ยิงใหม่ครับ
ครับ
ให้ยิงใหม่ลูฟิโนเหมือนเดิมแต่ก็กินลูคัสเดเนียลไม่ได้เหมือนเดิมตัวซ้ำซ้ำเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับก็ทำให้ศูนย์ศูนย์อยู่ วันนี้ลูคัสแดเนียลศรีสะเกษไม่สมบูรณ์นะครับนักเตะหลักๆเจ็บเยอะแต่ลูฟิโนกินลูคัสแดเนียลไม่ได้ นี่ก็ได้เฮที่ลูกทีมไม่เสียประ